ครับ
พร้อมแล้วเนาะ
โอมกันก่อนนะครับ ยืนอยู่ปลายเท้านะครับ หายใจเข้าลึกๆครับ โอ เช็คส้นเท้าครับผม 3 ท่าเนาะ ชิดกัน
เรียนใจเรียนหน่อยนะวันนี้
แบะส้นเท้าออกครับ สูงต่ำเท่ากันไหมยกขึ้น ย่อตัวลง กดปลายเท้าลงครับ สูงต่ำเท่ากันไหมเนาะ เสร็จแล้วครับ จับข้อเท้าให้เข่าลอยขึ้น
เร็ว
เขย่า
อยู่นะ
แล้วก็ปล่อยลง
เออเอาออกก็ได้เนี่ยมันมีเหล็ก
เสร็จแล้วครับ ขึ้นทางซ้ายมือเรา
เดี๋ยว โยกไปโยกมาทับเหล็กตัวเอง
เช็คกระดูกสันหลัง มือซ้ายแตะไว้ครับ แตะตรง
แต่C7 ไว้
T1 หรือ C7 เนาะ แล้วก็ลูบลงมา ปลายมือเท่ากันครับ มันจะรู้สึกถึงความการสะดุดปลายนิ้วเนาะ เสร็จแล้วคลายกล้ามเนื้อครับผม ผมไปเร็วหน่อยเนาะ วันนี้วันที่2โน้มน้ำหนักตัวลงไปครับ คลายกล้ามเนื้อให้แบบ smooth นุ่มนวลเนาะ
ไปโดนตอนมวยที่ไหน
มือตึงนะครับ มือไม่งอ
อ๋อ
ยกหนักไง
อาจารย์มา
รอบที่3ครับ
มัน
รอบ3เสร็จแล้ว ทีนี้ท่าต่อไปท่าอะไร ถูกต้องขูดมะพร้าวครับผม มือซ้ายวางครับ มือขวาจับ นิ้วโป้งเนาะ ขูดมะพร้าว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สะบัดข้อเลยนะครับ 11 12 13 14 15 16 17 8 19 20 เสร็จแล้วครับ ทำอีกข้างหนึ่ง
พยายามพยายาม
คลายกล้ามเนื้อครับ
โอ้ยไม่ต้องขึ้นขนาดนั้น
วางส้นมือให้ ชิดกระดูกเนาะ
ขยับมาดิ
แนวกล้ามเนื้อที่1ครับ ชิดกระดูกเลย รอบที่1รอบที่2รอบที่3ครับ
แค่รอบเดียว
ทีนี้ท่าต่อไปขูดมะพร้าวครับ หันตัวขึ้นไปข้างบนนะท่ายืนสำคัญครับ เราจะได้ไม่เมื่อยด้วย ทีนี้มือขวาวางครับ มือซ้ายจับครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ทีนี้ครับมายืนอยู่บนศีรษะครับ
ไหว
คลายกล้ามเนื้อช่วงบนเนาะ วางส้นมือหมุนครับตามเข็มนาฬิกา รอบที่1
แรง ครับ
รอบที่2รอบที่3ครับจับทิ้งด้วยนะรอบที่3หมุนหมุนหมุนจับทิ้งออก หมุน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 จับทิ้งออกครับหมุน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 จับทิ้งออก เสร็จแล้วครับมาอยู่มุม เริ่มมุมซ้ายมือเราก่อน ซ้ายมือเราก่อนเนาะ ย่อตัวลง พลิกหน้าเขาขึ้นมาอยู่อีกฝั่งตรงข้ามให้เขาหันหน้าเข้าหาเราเนาะ เชือดปลายคางขึ้น 45 องศา มือซ้ายวางกกหูมือขวาวางตรงช่วงสะบักครับ
ไปทางนู้นก่อน
นี่ยืดครับ
เห็นหรือเปล่า
เราต้องอยู่ฝั่งนี้ครับเราต้องอยู่ฝั่งนี้
เก่งไหม เก่งไหมถ้าเก่งอย่าพึ่งนะครับถ้าไม่เก่งก็ไปเลย
ฝั่งนี้
ลงน้ำหนักไปเลย
เราต้องอยู่ฝั่งนี้
แหวงทั้งสองมือออกพร้อมกันครับ ถ้าตรงจะไปแบบช้าหน่อยนึงเนาะเผื่อใครที่ยังไม่ได้ เสร็จแล้วครับมาทำอีกฝั่งหนึ่ง
มันไม่ไวพอ มันต้องโหมหลัง
อึ๊บ เชิดไปคางขึ้นเนาะ ทีนี้มือขวาวางกกหูอย่าปิดรูหูครับ มือซ้าย วางตรงช่วงสะบักครับ ยืดครับ
ต้องโหครับ
ยืดให้เขาก่อนเนาะ เขาเก่งไหม เขาไม่เก่งปุ๊บ ออกแรงไป ครับ ดังไหมวันนี้ดังกันไหมเมื่อวานไม่ดังวันนี้ดังไหม
นั่นแหละมาเดี๋ยวขายวันนี้
ท่าต่อไปครับ
ปลากระมาเลย
ท่าต่อไปท่าอะไร เทพนมเนาะ
นั่นแหละเดี๋ยวพักเบรกพักเบรกพักเบรก
อย่าห่างกันเยอะนะครับเมื่อวานผมเห็นแบบห่างกันอย่างนี้เลย เอาแค่ชิดๆร่องกระดูกครับ ให้เขาอ้าปากด้วยนะ
40ตัว
อ้าปากครับ
ปากด้วย
ปึ๊บ
60ตัว
เราไม่ใช่อ้าปาก
สัก3รอบครับ
ต้องบอกเยอะๆบอกเยอะๆ แต่มันไม่มีทุกไซส์นะ
โน้มน้ำหนักตัวไปให้ได้เยอะที่สุดครับเราจะไม่ใช้แรงแขนเนาะ เสร็จแล้วครับให้เขาขยับตัวลงไป ขยับเอาหัวออกจากหลุมครับ ท่าเสริมเนาะ อันนี้ท่าเสริมท่าแรกนะของวันนี้ทีนี้มือประสานท้ายทอย
ต้องเลย ไม่ยอมขึ้นหลุมอ่ะ
รวบศอกเข้ามาปุ๊บ ทีนี้ครับให้มันเป็นสามเหลี่ยมครับ มันจะเป็นสามเหลี่ยมนะ สามเหลี่ยมสามเส้านะครับหัวจะชิดลงพื้นเนาะ เพื่อที่เปิดสะบักไหล่ออกครับ
เอาหัวชิดพื้นด้วยหัวชิดเตียงด้วย หัวชิดเตียงด้วยดิ
มันจะเปิดช่วงสะบักตรงนี้พอดีเนาะ
แน่นเลย
เสร็จแล้วครับให้มายืนบนเตียงแบบนี้นะ
เอาอ้าออกหน่อยเลยไหม เดี๋ยวมันจะหัวจะโผล่พื้น
ทำมือเหมือนเทพพนมเลยอย่าห่างเยอะนะครับอย่าห่างเยอะ ทีนี้วางลงไปครับ ลงน้ำหนักตัวครับลงน้ำหนักตัวนะให้เขาอ้าปากไว้ด้วย ลงน้ำหนักกระแทกลงไปอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บมันจะได้แค่ครึ่งหลังครับช่วงตรงนี้ไม่ได้แล้วเนาะช่วงตรงนี้ก็จะเบาๆเพราะมันจะเซฟข้อมือเราด้วยครับจะได้แค่ถึงครึ่งหลังตรงนี้เนาะ
ลั่นไหมนี่ลั่นไหม
อึ๊บ
ไม่ได้
อึ๊บ อึ๊บประมาณ3พนมครับ
ลั่นลั่น
เสร็จแล้วให้เขาเอาหน้าลงหลุมเหมือนเดิม
หน้าลงหลุม
ครับ ได้เนาะเก็บหน้าลงหลุมครับเก็บหน้าลงหลุม ทีนี้ท่าต่อไปท่าอะไร ท่าผีเสื้อ มือครับวางอย่าวางห่างจากร่องกระดูกเนาะ วางชิดๆหน่อยนึง กดลงไปนิดนึง บิดครับ กด บิดกระแทกลง ครับให้เขาอ้าปากด้วยนะกด บิดกระแทกลง กด บิดกระแทกลง กด บิดกระแทกลง
เออพอ
ช่วงสะโพกประสานมือ
ใจวันนี้สะใจ
เป็นผีเสื้อตัวเล็ก
อาจารย์ก็มัวแต่คุยเธอน่ะ
กด บิด กระแทกลง อีกรอบนึง เพื่อ
พอแล้ว
ทำบ่อยๆจะได้ชำนาญเนาะ
พอ อายคนก็ไม่เป็น
กด บิดกระแทก กด บิด กระแทก กด บิดกระแทกลง
โล่งเลยวันนี้
กด บิดกระแทก ได้กันไหมได้กันไหม รอเพื่อนแป๊บนึงรอเพื่อนแป๊บนึง รอเตียงที่พระอาจารย์ติวให้แป๊บนึง ต่อไปครับจะมาลงช่วงเอวเนาะเราทำช่วงส่วนบนไปแล้วตอนนี้เรามาไล่ช่วงเอวแล้ว ทีนี้ยก ขาขึ้น อย่างนี้ก็ได้เนาะ ทีนี้ครับจับเหนือเข่านะจับเหนือลูกสะบ้าเหนือเข่าตรงนี้นะ
ไม่ต้องทำแรง มัน อยู่แล้วไม่ต้องทำ
ทีนี้ครับมือ อันนี้เป็นกระดูกสันหลังเนาะ
ทำแค่พิธีเฉยๆไม่ต้องทำแรง
ส้นมือครับจะวางช่วงใต้นะมือสอดด้านล่างส้นมือวางช่วงใต้
มัน
มือสอดด้านบนช่วงมือจะวางช่วงข้างบนนะ
เพราะมันออกหมดแล้วเดี๋ยวมันจะเข้าคืน
ทีนี้ครับ วางมือปึ๊บกวาดขาออก ท่าจะได้สวยเนาะจะได้ถ่ายรูปกันสวยๆ ทีนี้ปึ๊บยืดครับ ขวาดึงซ้ายดันเนาะขวาดึงซ้ายดันกระตุกครับ อึ๊บ ขยับมือขึ้นมาอีกหน่อยนึง ขวามือซ้ายดันกระตุกอึ๊บ ขึ้นมาอีกหน่อยนึง ขวาดึงซ้ายดันกระตุก เราจะได้ไม่เหนื่อยเราจะใช้น้ำหนักตัวนะทีนี้จับข้างบนครับ ทีนี้จะวางช่วง ชิดกระดูกข้างบนนะชิดร่องกระดูกนะ ปึ๊บ ดึงให้ตึงแล้วก็กระตุกปึ๊บปึ๊บหนึ่งขยับมือขึ้นมาอีกหน่อยนึงดึงให้ตึงกระตุก สองดึงให้ตึงกระตุกสาม ทีนี้ทำอีกข้างหนึ่ง ไปทำอีกข้างหนึ่ง สลับข้างทีนี้ สอดข้างล่างครับ มือจะไว้ร่องกระดูกข้างล่างเนาะ ทีนี้ดึงให้ตึงปึ๊บกระตุก 1ขยับ2ขยับขึ้นมา3มันจะได้ช่วงเอวพอดีนะ
พอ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 
ทีนี้จับข้างบน มือไว้ช่วงข้างบนนะ ยืดครับปึ๊บ กระตุก ยืดปึ๊บตึงสุดแล้วกระตุก ยืดปึ๊บตึงแล้วกระตุก ท่าต่อไปภาษาจีนวันละคำเมื่อวาน จำไม่ได้แล้ว เวยโจ ชื่อเต็มชื่อ เยาทวนฮงเวยจงฉิว หากึ่งกลางครับเอานิ้วโป้งสอดไว้หากึ่งกลางเนาะ กึ่งกลางข้อพับครับ ยกขาขึ้นเช็คดูได้ว่ามันกึ่งกลางไหมเนาะ พอเราเจอปุ๊บเรานิ้วโป้งวางตรงจุดที่เราจะกดครับ แล้วก็กดลงไปเลยเนาะ10 วิครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทีนี้ต่อไปเสียบคางหมู พรุ่งนี้มีสอบด้วยนะจำชื่อท่าไว้ด้วยนะจะได้จำง่าย ทีนี้เสียบ 45 องศาเสียบเข้าเข่าเลยตึ๊กตึ๊กตึ๊ก 1 2 3 1 2 3ทีนี้จับข้อพับด้านใน จับข้อพับด้านใน กระแทกลงครับ ตึ๊กตึ๊ก ทีนี้ข้อพับด้านนอก กระแทกลงครับ โอ้ยดังไปแล้ว ทีนี้ทุบส้นเท้า กำหลวมๆทุบส้นเท้า ทีนี้มาอีกด้านหนึ่ง หาจุดเวโจง เช็คหาจุดเวโจง ทีนี้ วางนิ้วลงไปกดลงไปครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่อยๆปล่อย ทีนี้ครับเสียบคางหมู 45 องศานะ แทงลงไป ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก 1 2 3ทีนี้จับข้อพับด้านใน ตบลงไป ตึ๊กตึ๊ก ทีนี้จับข้อพับด้านนอก กระแทกลงไป ตึ๊กตึ๊ก ทีนี้ทุบส้นเท้าครับ จับรวมๆ ทีนี้ตบหลังให้หน่อยนึงปลุกเขาหน่อยเมื่อกี้เขานอน รอดแล้วค่ะนอนคว่ำทีนี้ให้เขานอนหงายครับ
อันนี้ตก นั่นมือพี่ฆ่าเลยอะไรเงี้ย
อันนี้เอาครบแต่
นอนหงายแล้วนอนหงายแล้ว ทีนี้นั่งครับ คลายช่วงคอสมมติหมอนเข้าไปลึกเกินไปเราขยับหมอนออกมาหน่อยนึงให้มีช่องว่างเนาะ ให้มีช่องว่างปุ๊บ สัมผัสช่วงคอครับ เอ๊ะคอร้อนไหมเมื่อคืนนี้หลับสบายดีหรือเปล่าหลับหลับตื่นตื่นไหม ช่วง เส้นคอกล้ามเนื้อตรงคอเป็นไงบ้าง ตึงไหม ช่วงกำด้นเป็นไง กดเจ็บไหมเนาะให้ซักถามได้เลยครับซักถามเพื่อนเลย มันเป็นการเช็คอาการไปด้วยเนาะ
ถึงจะถูก ตอนแรกๆไม่ถูก ให้คืน
พอเสร็จแล้วครับให้ยืดกล้ามเนื้อครับผมยืนขึ้นมาเนาะยกศีรษะเขาขึ้น ปึ๊บ ไปทำมือเป็นตัว X ครับ ย่อตัวลง ยืดขึ้นครับหนึ่ง ค้างไว้แป๊บนึง ปึ๊บลง ไปซ้ายครับสอง ค้างไว้แป๊บนึง ลงครับ ขวาครับสาม ค้างไว้แป๊บนึงลง ขึ้นอีกรอบนึง หนึ่ง ค้างไว้ลงสอง ค้างไว้ลง 3รอบแรกมันจะตึงเนาะรอบสองมันจะเริ่มคลายแล้วรอบอีกรอบนึง 1ลง 2ลง 3ลง ทีนี้ค่อยๆวางลงเนาะ ทีนี้เช็คกำลังแขนครับ ด้านกัน 1 2 3 เช็คทีละแขน ทีนี้อีกข้างหนึ่ง ด้านกัน 1 2 3ทีนี้ให้เขามือวางที่ท้องครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขาจับเตียงเอาไม่ให้เขาเกร็ง ทีนี้เข้ามุมขวามือ ปึ๊บพลิกตะแคงหน้าเขาไปฝั่งซ้ายครับหันหน้าไปฝั่งซ้ายเนาะมือขวาเป็น ตัว C เนาะ ไว้ตรงฐานกะโหลก มังกรคาบแก้วเนาะ เป็นอย่างนี้ อย่าไปบีบเขานะครับอย่าไปกดอย่าไปบีบแค่ประคองไว้เนาะ ถ้าไปบีบปุ๊บเขาจะเกร็งเนาะทีนี้ครับมือซ้ายครับ จับตรงปลายคาง ค่อนแขนลงใบหน้า ทีนี้ยืดครับ ย่อตัวลงยืด ท่ายืนสำคัญนะสังเกตท่ายืนด้วยนะ
เขายืดเฉยๆนะไม่ได้กระตุกนะ
ยืดครับปลายคางจะชี้ไปประมาณช่วงไหล่ครับเขาจะไม่เกร็งนะ
ที่มัน ที่โอเค
45 องศาครับแต่ถ้าเกินกว่านี้ปุ๊บเขาจะเกร็งทันทีเนาะ ปึ๊บยืดมา เขาเกร็งไหมเช็คดู ถ้าเขาไม่เกร็งปุ๊บ
เ
ไปทีเดียวครับ
ก่งนะ เก่ง เก่งเก่ง
เราไม่ดึงขึ้นนะเราสะบัดลงนะครับ
รู้เลยชอบเก่ง
สะบัดหน้าลงนะ
ถ้าฝึกต้องก็เผลอก็ฟวบ
เราจะพยายามไม่ค่อยยกหัวเขาสูงครับ
แล้วเราเผลอไหมล่ะ
ท่านี้เดี๋ยวช้าๆหน่อยเนาะให้พี่เลี้ยงดูครับคนไหนที่ยังไม่ได้
มันไม่โดนเส้นไงมันก็จะเจ็บกระดูกไง มันต้องลงลึกๆขึ้น
รอแป๊บหนึ่ง ให้อีก10 วินาที
ก็คลายแหละแต่มันไปโดนกระดูกมันเจ็บ
1
ระบมหมดเลย
2 3 4 5 6
ไม่
ถ้ามันถูกจังหวะมัน
7 8
เออต้องอย่างนี้
9 10 ทีนี้เช็คกำลังแขน
ถ้าไปเอาตรงกระดูกมัน
ข้างที่ทำเมื่อกี้เราทำข้างไหนเช็คข้างนั้นก่อนนะ ด้านกัน 1 2 3 โอ้กำลังดีมาก ข้างซ้ายครับเช็คกำลัง เริ่มอ่อนแรงทีนี้ครับมาทำฝั่งซ้ายมือ ให้เขาหันหน้าไปทางขวา ย่อตัวลง มือซ้ายครับ จับตรงฐานกะโหลกครับ มือขวาครับ จับปลายคางเนาะ ยืดครับ ยืดครับ เขาเก่งไหม เขาไม่เก่งก็ไปเลยนะ คลายกล้ามเนื้อตรงคอให้เขาหน่อยนึง ถ้าองศามันได้ครับ ถ้าองศามันได้เนาะ การน้ำหนักแรงมือเราได้ มันไม่มีอันตรายครับ แต่ถ้าองศาเราไม่ได้ น้ำหนักมือเราแรงเกินไป มันจะเกิดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อคอเนาะ คอแล้วไปไหนต่อ นอนหงายคอแล้วไปไหนต่อ มาอกครับ เช็คกำลังแขนก่อนนะ เช็คกำลังแขนลืมไป เช็คกำลังแขนก่อน จับขึ้น โอเค ทีนี้ครับ มาฝั่งขวามือเรา พักก่อนเนาะ คอไปแล้วก็มาอก ดูกอดให้ดีนะ กอดไม่ดีก็เราจะบาดเจ็บนะครับ ให้มันเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะ ให้มันมีสามเหลี่ยมนะครับ ทีนี้ครับ มือซ้ายครับ พลิกตัวเขาขึ้นมา มือขวาครับ หาร่องกระดูก สัมผัสดูครับ กระดูกอยู่ตรงนี้ ทำมือเป็นนิ้วกดไลค์แบบนี้นะ ทำไมเราต้องมีนิ้วโป้งวางไว้ เพื่อที่จะแนบไปกับร่องกระดูกครับ เราจะไปแนบกับร่องกระดูกเนาะ ปึ๊บ ล็อกไว้ปึ๊บ ให้เขานอนหงายครับ กลับไปนอนหงายเหมือนเดิม
แม่กี่รอบ
ทีนี้โน้มน้ำหนักตัวลงไป กดปลายศอกลง ปึ๊บ แต่ถ้าโดนกระดูกจะเจ็บทั้งสองคนนะครับ แต่ถ้าไม่โดนกระดูก มันจะไม่เจ็บเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณ3กำมือ
คนนอนบน
ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมมันถึงยังไม่ดังอีกแล้ว เพราะเราตุรกีผีเสื้อท่าเทพนมไปแล้ว <laughs> มันก็แทบจะไม่เหลือละกระดูกแกนกลางเนาะ คออกไปแล้ว ไปไหนต่อ คออกมาเอวครับทีนี้เช็คกำลังขาก่อนเนาะ ตั้งกัน 1 2 3จับเหนือเข่านะ อย่าไปจับตรงลูกสะบ้านะ จับเหนือเข่าตรงนี้นะ ลูกสะบ้าอยู่ตรงนี้เนาะ จับเหนือเข่านะครับ ต้านกัน 1 2 3ทีนี้ตะแคงข้างมาครับ ให้คนไข้ตะแคงข้างมาหาเรา
ไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้น
พอเขาตะแคงปุ๊บ อันดับแรกคือล็อกปลายเข่าเขาไว้ก่อน ล็อกปลายเข่าไว้ ถ้าเขายังปลายเข่าเขายังชี้ลงไม่ได้ก็ให้เขาขยับมาหาเราอีกหน่อยนึง ทีนี้ครับ ขาซ้ายครับ ก้าวขึ้นข้างบนหน่อย เพื่อที่น้ำหนักเราจะได้เนาะ ทีนี้เปิดไหล่เขาครับ ดึงแขนให้เขาเปิดไหล่ออกมา ทีนี้ใบหน้าครับ ให้เขามองบนเพดาน ปึ๊บ ทีนี้ครับ แขนซ้ายล็อกตรงช่วงร่องสะบักตรงนี้นะ ถ้าไปโดนกระดูกตรงนี้เขาก็เจ็บครับ โดนตรงนี้ โดนปลายศอกตรงนี้ก็เจ็บครับ เราจะใช้ท่อนแขนนะ ใช้ท่อนแขน ทีนี้ครับ ช่วงสะโพกครับ โน้มลง อย่างนี้เลยนะ แค่ยังไม่ทำอะไรก็ดังมาแล้ว ทีนี้ลงน้ำหนักตัวครับ หมุนเอวด้วยเนาะ ที่พระอาจารย์บอก ปึ๊บ หมุนสะโพกหมุนเอวไปด้วย สังเกตอันนี้ยังไม่ได้ล็อกขา ทีนี้ต่อมาเช็คกำลังขาดูเท่ากันไหม ข้างที่ทำกับข้างที่ยังไม่ได้ทำต้านกัน 1 2 3 ข้างนี้ 1 2 3 โอ้ไม่มีกำลัง
เอ็มมา
เราได้เตรียมกันไว้แล้ว
เอ็ม
เสร็จแล้วครับ มาอีกข้างหนึ่ง
เดี๋ยว
ตะแคงมาอีกข้างหนึ่ง
สู้สู้
ถ้าเจอคนตัวใหญ่แล้วเราไม่มีน้ำหนักเนาะให้ใช้เข่ากด ตรงร่องสามเหลี่ยมนะครับ อย่างนี้นะ แต่ถ้าไปขึ้นไปอย่างนี้ปุ๊บเราจะไม่มีกำลังเนาะเราจะขยับลงมาช่วงปลายนี้เนาะ เนี่ยแล้วก็ใช้น้ำหนักโน้มลงไปด้วยครับ แต่ถ้าเจอคนตัวเล็กเราก็ใช้หน้าขาดันไว้เนาะเปิดช่วงไหล่ออกมา ปึ๊บ นี้ล็อกไว้ ให้เขาผ่อนคลายครับ เขาเก่งไหมเขาเก่งปึ๊บ ได้ไหมได้ไหม นี่ ต้องบังคับให้มันทีนี้ต้องลงหนึ่งสองปึ๊บลงน้ำหนักไหม ทีนี้ใช้กำลังขา ใช้กำลังขาครับหนึ่งสองสาม
ขาจะไปไหนเราอยู่ฝั่งนี้
ข้างหนึ่งสองสาม
โอ้โห
โอเค ทีนี้ท่าต่อไปท่าอะไรท่านั่งใช่ไหม ให้เขาตะแคงลุกขึ้นนั่ง
สอนเอามา10 บาท
ท่านอนหงายรายละเอียดไม่ค่อยเยอะเนาะมันก็คออกเอวไปเลยเนาะ ก็หันหน้า ฝั่งนี้หันหน้ามาหาผมเนาะฝั่งนี้หันหน้ามาทางนี้เนาะ หน้าเข้าหากัน
ดูหน้าคาตมันมันไม่ถึงพื้นเห็น
ทีนี้ครับ ขึ้นท่านั่งคือเช็คกำลังแขนเนาะ ต้านกันหนึ่งสองสาม ทางนี้ครับ